สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ YZ สันติฟาร์ม วันนี้ครูแหม่มจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับคุณหมอพีเจ้าของฟาร์มกันดีกว่าว่า วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กับท่านผู้ชม พบคุยกับหมอพีกันเลยค่ะหมอพีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้มีอะไรเอ่ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไร
วันนี้ก็ พอดีพาคุณพ่อ
อ่าฮะ
นะครับ
เที่ยง
คุณพ่อเที่ยง
ค่ะ
นะฮะ ก็จากสารคามนะครับ
ค่ะ
มา เขาเรียกว่ามาดูวัวก่อนที่จะส่งมอบนะครับ
อ่า
ก็คือถ้าใครติดตามใน Facebook นะครับ
ค่ะ
หรืออะไรต่างๆก็ตามมันจะมี FC ของพ่อเที่ยง
ค่ะ
เยอะมากเลยนะฮะ
อ่า
พ่อเที่ยงเนี่ย เล่าถึงความวันนั้นก่อนก็คือพ่อเนี่ยขับรถ เก่าเลย
ค่ะ
นะฮะ เก่า ติดกงมานะครับ
<laughs>
แต่พ่อเดินลงมาแล้วก็บอกว่า
มาที่นี่
พ่ออยากได้วัว นะฮะ
อ่าฮะ
อยากได้วัว แล้วก็พ่อเนี่ยเอาเงินมาเลย2 ล้านบาทมาวางหน้าผมเลย
ค่ะ
นะฮะก็เป็นคนที่ ใจคนหนึ่งนะครับเป็นคนแก่ที่มีพลังในการที่อยากพัฒนาวัวสายพันธุ์นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวพ่อเที่ยงแนะนำตัวเองหน่อยนะ
อ่า
ครับผมพ่อเที่ยงครับจันบุตรศรีครับ
ค่ะ
มาจากอำเภอพยัคฆ์ครับผม
พ่อมองกล้องหน่อย อย่าอาย
<laughs> วันนี้มันมารับมอบนะหมอพีเนาะ
ครับผมมา
ทางหมอพีก็จะเป็นคนส่งมอบ
ครับ
ทางคุณพ่อเที่ยงก็จะเป็นคนรับมอบ
ใช่ครับ
นะคะซึ่งวัวตัวไหนพันธุกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูตัววัวกันเลยดีกว่าเนาะหมอพีเนาะ
ได้
ครับ
นะคะ
ก็เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนว่าวันนั้นเนี่ยพ่อเที่ยงเข้ามานะครับ
เล่าก่อน ว่าประวัติก่อน
ก็พ่อเที่ยงได้วัวไป3ตัวด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
3ตัวก็คือพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้อะให้หมอพีคัดให้เลยนะฮะ
ค่ะ
เราก็คัด
ในงบ2 ล้านบาท
ใช่นะแต่เราก็ไม่ได้ปิดดีลกันถึงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ราคาตามจริงเพราะว่า YZ เนี่ยทำราคาตามคุณภาพวัวนะครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าอ่ะคุณบอกราคาเรามาละ
ค่ะ
เราจะเอาเท่านั้นไม่ใช่นะฮะคือราคาเรามาตรฐานนะครับ
ค่ะ อือฮึ
วัวเกรดเท่านี้ก็ราคาเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นวันนั้นพ่อเที่ยงก็ได้วัวบะมันแดงไปตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแต่ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือพ่อเที่ยงเนี่ยได้วัวท้อง3ตัวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยจัดส่งกันทีหลังนะครับแล้วก็แต่ตัวแรกเนี่ยมีปัญหาก็คือลูกเขาตายตอนคลอดนะครับก็เลยได้ให้พ่อเที่ยงมาเปลี่ยนตัวใหม่
ค่ะ อืม
นะครับเอานะฮะแล้วก็ตอนนี้ วัวตัวที่2ก็ได้คลอดละแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะจัดส่งแล้วตัวที่3ก็น่าจะคลอดช่วงมกราแล้วก็จัดส่ง
ค่ะ ค่ะ
อีกครั้ง
อ่าคือทยอยส่งเนาะ
นะครับ ใช่แต่แกก็ยังไม่หยุดนะเจอปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คือเลี้ยงวัวเจอปัญหาแก ท่านก็ยังเลือกที่จะ เฮ้ยไม่เป็นไรหมอพีเราก็ยังทำต่อไปนะครับ
ค่ะ
เราได้ข่าวแว่วๆจะเอาวัวนอกพันธุกรรมดีนะครับ
อือฮึ
เข้าไปที่สารคามอีกนะฮะก็เป็น
ค่ะ
เป็นคนสูงอายุ ที่มีไฟแรงจนวัยรุ่นต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องยอมนะครับ
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูพันธุกรรมที่พ่อเที่ยงซื้อกันนะครับ
เออค่ะ ตัวไหนกันเอ่ยอ่ะไปดูไป
ใช่ ก็ อันนี้จะเป็นคอกที่เป็น คอกเลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะ
ใช่
ตัวนี้ทั้งหมดเลยตอนนี้ก็จะข้างหลังนี่ก็เป็นคอกเลี้ยงลูกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ที่คลอดในอายุใกล้ๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับในซีซั่นนี้ก็จะคอกนี้มันจะเป็นคอกเลี้ยงลูกเพราะทางนี้
อ๋อ ค่ะมาทางนี้
ได้แหง
อ๋อโอเค
อ่ะไป
แหงดีกว่านั้นดีกว่า
เดี๋ยวก็จะพาไปชมวัวที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้เนาะหมอพีเนาะ
ครับผม
นะคะท่านผู้ชมค่ะไปดูว่ามันเป็นพันธุกรรมไหนอะไรอย่างไรนะคะ
ใช่ ก็จะเป็นคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ
มาเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้เลย ค่ะ
ก็ตัวแม่เนี่ยเป็นแม่เทาโบ๊ทนะครับโบ๊ทเข้มนะครับแล้วก็คลอดลูกมาเป็นแม่เอ็กซเรย์ลูกเนี่ยเป็นลูกของลูกเอ็กซเรย์ 825 825/1นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเราใส่แยกเพศไว้แล้วก็บอกพ่อเที่ยงว่าตัวเนี้ยเป็นพันธุกรรมที่ดีนะครับพ่อเที่ยงก็โอเคตกลงซื้อเลยในวันนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวลูกเนี่ย ก็จะสังเกตว่าหนาลึกนะครับแล้วก็สีแดงคอลายนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ถือว่าไปเป็นแม่บล็อกที่ดีแต่โครงสร้างของลูกเขาเนี่ย
อือฮึ
มาดีนะครับ
ค่ะ
คือที่ตัดสินใจให้ตัวเนี้ยเพราะว่าตัวแม่เขาเนี่ยเป็นแม่บล็อกประจำฟาร์มนะครับ ทำเงินให้ฟาร์มเนี่ยโอ้จะเป็นล้านละ
อื
นะครับ คือแม่ตัวนี้คือให้ลูกเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ผมไม่พูดดีกว่าให้พ่อเที่ยงพูดว่า ประทับใจไหมว่าพ่ออ่ะ
ประทับ
ประทับใจไหม <laughs> พ่อเที่ยงประทับใจ
เอาพูดติด กันเลย
ครับ
ไหมคะ
<laughs> ประทับใจมากครับ
รู้สึกพอใจไหมคะพ่อเที่ยงคะที่ได้
ที่พอใจ
วัวตัวนี้
ที่หมอพีให้หมอตัวนี้ไปเป็น แม่พันธุ์แม่บล็อกครับ
ครับ
ค่ะ
ดีใจมากครับ
ดีใจมาก
ไม่คิดว่าจะได้นะ <laughs> แต่ว่าได้ก็ถือว่าดีมากเลยครับผม
ไม่ ค่ะ อ่า
ขอบคุณหมอพีทางไวแซดฟาร์มอีกครั้ง
ครับ ก็ในวันที่พ่อเที่ยงเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นช่วง
ครับ
อ่า
เดี๋ยว ก็
เรียนตรงไหน
ในวันที่พ่อเที่ยงเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงที่
อือฮึ
YZ เนี่ยประกาศปิดการขาย1ปีนะครับ
ค่ะ
พอประกาศปิดการขายพ่อเข้ามาเลยนะฮะ
ค่ะ
ด้วยความที่มาแล้วก็ผมบอกว่าช่วงนี้มันไม่ขายไม่ได้เลยเพราะมันมีแต่วัวท้องนะครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะไอ เขามาถึงมาไกลนะฮะแล้วมีความตั้งใจที่อยากได้ก็คือมาที่ YZ ยังไงก็ต้องได้วัวกลับไป นะฮะผมก็เลยตัดสินใจให้พันธุกรรมดีๆไปเลย3ตัว
อื
นะครับ
ม
ก็ถือว่าประทับใจไหมพ่อ
ประทับใจมากครับผม
ค่ะ <laughs> ตอนนั้น
<laughs>
ที่จัด
ที่หมอพีบอกว่าปิดไป3ตัวนะคะส่วนของวัวพ่อเที่ยงเนาะ
ใช่ครับ
ไป3ตัวนี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะหมอพีคะ
มูลค่
ที่ตกลงกันไว้
าวันนั้นมันก็ตกไป
กี่ล้าน
1.6 ล้าน
โอ้1.6 ล้าน
ครับ
พ่อเที่ยงใช้เงินไม่หมดเพราะพ่อเที่ยงเอามา2
ยังไม่หมด
ล้าน
ใช่
<laughs> ก็ยังไม่หมด <chuckles>
คือ2 ล้านเนี่ยเป็นงบแค่ฟาร์มผมนะฮะ
อ๋อ
นี่ คือคนรวยของจริงนะครับ
<laughs>
ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนักลงทุนที่ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็พ่อเที่ยงถือว่าเป็นผู้ที่มองหาการลงทุนที่ดีเพราะหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมต้องมาเลี้ยงวัวพ่อเที่ยงให้ทำไมพ่อเที่ยงเอาเงินมาลงทุนกับวัวพ่อ
อือฮึ อ่า อ่า
ก็ จะพูดยังไงดีล่ะ <laughs> เพราะว่าการทำนา
<chuckles> อ่า
ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม
ทุกปีก็แล้งตลอด
ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะได้ เงินคืน
ค่ะ
แล้วก็ขาดทุนทุกครั้งที่ลงทุนไป
ค่ะ
แล้วก็ คิดไปคิดมาก็คิดอยากจะเลี้ยงวัวกับเขาบ้าง
อือฮึ
เห็นเขาได้
เลี้ยง
คนหนึ่งเขาเลี้ยงก็ประสบผลสำเร็จทุกคนไหม
ครับ
ที่ตัวเองบ้างไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
มันก็คือการลงทุน
ครับคือการ
นะว่า
ค่ะ
ลงทุน
แต่ถ้าเรา
มันก็ต้องกล้าเสี่ยง
ใช่ แต่ถ้าเรามีทีมงานหรือมีเขาเรียกว่าผมจะเรียกว่าครอบครัวดีกว่า
ครับผม
อย่างผมดูแลพ่อเที่ยงมีปัญหาอะไรเราดูแลกัน
ครับ ครับ
อือฮึ
นะคะวัวคลอดตายเราเอาให้พ่อเที่ยงมาเปลี่ยนเลย
ครับ
อย่างนี้ผมว่ามันเป็นการทำให้มันมีลักษณะสังคม หรือการร่วมมือกันทางธุรกิจที่ดีนะฮะพ่อเที่ยงก็ประทับใจ
ครับประทับใจทุก
ก็หวังว่าพ่อเที่ยงจะประทับใจการทำงานของ YZ เหมือนกันนะเราก็
ครับ
ค่ะ
คือผมจะบอกก่อนว่า YZ เนี่ยความเป็น YZ ก็คือ ลูกค้ามาซื้อเราเราบริการเต็มที่นะฮะ แล้วเราก็หวังว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย ลูกค้าเขาก็ต้องกลับมาซื้อเราอยู่ดีนะครับ
อ่า
ใช่ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกของพ่อเที่ยงบ้างพ่อเที่ยงคิดยังไงถึงได้เลือกที่ YZ
เทียบ
เป็นที่แรกที่พ่อเที่ยงมา
ครับ
แล้วก็ได้วัวกลับไปมีแนวคิดยังไงถึงเลือกที่ YZ
ก็แต่ก่อนผมเองก็ไม่เคยเลี้ยงวัวนะ
ค่ะ
พอดี ทุกวันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเลี้ยงวัวกันเยอะมาก
อ่า
แล้วไม่รู้จะไปซื้อวัวที่ไหนดีก็มาดูจากโทรศัพท์นี่แหละครับ
ค่ะ อ่า
<laughs> เห็นจากโทรศัพท์เพราะว่า
<chuckles> ดู
YouTube
หมอพีนี่
เดี๋ยวโทร <chuckles>
ได้มีวัวนำเข้า
อ่า
จากต่างประเทศ แล้วก็เป็นฟาร์มที่มาตรฐาน
ค่ะ
ถือว่าส่วนตัวผมบอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของในประเทศเลยครับ
อ๋อ
สาธุฮะ
ตัว
<chuckles>
สาธุ
นี้นะครับ
ค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่
เขาเรียกที่นี้เป็นจุดแรกครับผม
อ่า ค่ะแล้วก็คือพกมาเลยก็คืออยากได้พันธุกรรมของ YZ เลยคือตั้งใจเลยใช่ไหมคะพ่อ
ครับผม ครับตั้งใจเลยครับ
คือว่าจะมาลงทุนที่นี่เลยจะมาถามทั้งที่รู้ว่าหมอพีนี่ก็ปิดแล้วแหละตอนนี้จะไม่มีวัวจะขาย
หมอพีรู้จักครับรู้จักว่าหมอพีปิด
แต่ก็เราอยากลองมาดู
แต่จะลองมาดูแต่มาดูแล้วก็
เผื่อ
หมอพีเขาก็ใจดีครับผมยอมรับ
ค่ะ อ่า
<laughs> เขาก็ยอมให้
แบ่งให้ ค่ะ
แบ่งให้พันธุกรรมที่ดีๆด้วย
ค่ะ
นี่นะ
เอาไปเลย
ผมก็ขอขอบคุณหมอพีครับ
ครับ
ค่ะ
ของ YZ ตลอดไปด้วย
อ่า
ได้
ค่ะ
และจะได้ดูแลเพราะว่าผมนี่เป็นลูกค้าไปตลอด
ครับ
ค่ะ
คิดว่าจะไม่หนีไปไหนแล้ว
ผม
อ่า
ตอนนี้ จะอยู่ด้วยกันไปตลอดแล้ว
ค่ะ
มีอะไรก็จะได้ปรึกษาจะได้คุยเพราะว่าผมเป็นมือใหม่นะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย
ก็จะขอคำแนะนำจากหมอพีเนาะ
ครับทุกอย่างต้องขอแนะนำจากหมอพีทั้งหมดครับผม
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้คุณพ่อบอกว่า อยากได้วัวมาเพิ่มซึ่งวันนี้ก็มีการคุยกับหมอพีไปเรียบร้อยแล้วแหละ
ครับ
คืออยากจะพูดอยากจะได้ในส่วนของวัวของวัวนอกอีทีนอกใช่ไหมคะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมอพีจะเลือกตัวไหนให้คุณพ่อหรือคุณพ่อจะเลือกตัวไหน
ครับ
ครับผม
อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่พ่อตั้งใจเลยคือตั้งมั่นอยากได้ลูกของ243
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะพ่อ
243 อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าหมอพีบอกว่าใจเย็นๆพ่อยังไงเดี๋ยวจัดให้นะหมอพีเนาะ
243ต้องตอนนี้
ไม่เป็นไรครับรอได้รอได้รอได้
ต้อง ใจเย็นๆเลยฮะ
<laughs> รอได้
รอได้
<laughs> เออ
พ่อบอกว่ารอได้ช่วงที่เราก็หาเงินรอด้วยนะพ่อเนาะ
เออ ครับหาเงินรอด้วยแล้วความ
ครับ
ค่ะ
ตั้งใจของเราอยากได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหมอพีบอกแล้วว่าตัวนี้เป็นพันธุกรรมที่ดีที่สุดในฟาร์มผม
อ่า
ผมก็เลยอยากได้ไปเป็นแม่บล็อก
ค่ะ
เพื่อจะต่อยอดไปอีกข้างหน้า
ค่ะ
นี่แหละครับความตั้งใจของผม
ค่ะ
มาวันนี้ก็มาพบหมอพีทุกครั้งที่ผมมาต้องมาพบหมอพีตลอดผมก็รู้สึกดีใจมากในตัวหมอพีครับผม
ครับ
<laughs> นี่แหละพ่อคือ
ได้
ครับผม
มิตรภาพของชาววัวนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ฮะ
ครับผม
บริการหลังการขายนี่ก็เป็นหนึ่งที่หมอพีนะคะ
ก็คือ
YZ ได้
ครับผม
ให้มีให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะคุณพ่อไม่ต้องห่วงเนาะว่าซื้อจาก
ครับ
YZ แล้ว หมอพีจะให้คำแนะนำหลังจากการขายไหมอะไรอย่างเงี้ยหมอพีว่าไงคะให้ไหมคะ
ฮะ ก็ ผมจะไม่พูดว่าเราให้แบบไหนนะฮะแต่อยากจะให้ดูตัวอย่างลูกค้าเราที่ซื้อนะครับ
<laughs> อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
JNK
ค่ะ
เจตเทพทองนะฮะ
ค่ะ
CEO
ค่ะ
นะฮะของพี่โย่ง
ค่ะ
พี่นุ่น
อ่า
N8
N8
ลำลูกกา
ค่ะ
นะครับ พี่กุ้งนาง KN9 นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือรายชื่อคร่าวๆนะฮะ
อืม
HP ของพี่เน่ง
อ่า
นะครับ แต่ละคนที่ซื้อเราไปเนี่ยคือตอนเนี้ยเขา ดังละ
เขาดังละ
เราก็ไม่ได้แบบ ปิดกั้นเราอยากให้ลูกค้าเราที่ซื้อกับเราเนี่ย
ค่ะ
มีชื่อเสียงทุกคนนะครับ
ค่ะ
ยิ่ง เขาขายได้ สักวันเขาก็ต้องกลับมาซื้อเราอยู่ดีนะครับเพราะว่าเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ ค่ะ
YZ ขึ้นชื่อเรื่องบริการนะครับ
นี่แหละค่ะนี่นะคะพ่อเที่ยงไม่ต้องห่วงเลยนะตรงนี้นะคะพ่อเที่ยงไม่ต้องห่วงเลยว่าซื้อไปแล้วมือใหม่อย่างพ่อเที่ยงจะปรึกษาหมอพีได้ไหมอย่างที่บอกหมอพี consult หรือว่าบริการหลังการขายอยู่แล้วเนาะหมอพีเนาะไม่ต้องห่วงส่วนเรื่องอะไรงั้นก็นอกรอบแล้วกันว่าจะคุยกันเรื่องอะไรปรึกษากันเรื่องอะไรนะคะพ่อเนาะพ่อมีอะไรจะคุยกับหมอพีไหมคะหรือหมอพี
ครับครับผม ได้ ได้แล้ว
ไม่มี
มีอะไรจะคุยกับพ่อไหมคะวันนี้
อ๋อ ไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าขอบคุณนะครับสำหรับความเชื่อมั่นนะฮะ
ขอบคุณ ค่ะแล้วพ่อล่ะคะมีอะไรจะฝากคุยกับหมอพีไหมคะวันนี้จะส่งมอบแล้ว
ผมก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ
ค่ะ
<laughs> มีแต่ความเชื่อมั่นในตัวหมอพี
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็น
ครับ
คลิปดีๆที่นะคะท่านผู้ชมที่ได้นำมาฝากท่านผู้ชม ซึ่งเป็นคลิปการส่งมอบวัวนะคะที่พ่อเที่ยงนะคะซึ่งหมอพีก็เคยโพสต์ไปใน
ฮะ
เฟซบุ๊กของหมอพีนั่นแหละว่ามีคุณพ่อมาจากมหาสารคามมาซื้อวัวนี่แหละค่ะตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยค่ะพ่อเที่ยงนี่แหละค่ะฝากด้วย
ครับ รวยรวยกว่าผมอีกนะเห็นแต่งตัวอย่างนี้รวยกว่าผมหน่อยนะ
อ๋อ <laughs> ฝากด้วยนะคะฟาร์มน้องใหม่เนาะหมอพีเนาะฟาร์มน้องใหม่นะคะ
ครับผม
ครับพ่อ
แต่ว่าพ่อเที่ยงนี่เด็ดเอายอดของ YZ ไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
YZ นะแถวสารคามก็จะมีวัวสวยละต่อไป
ค่ะอีกหน่อยก็บัวสวยแข่งกับหมอพีนี่แหละ
ครับผม เดินไปด้วยกัน
ค่ะ เดินไปด้วยกันเนาะอย่างที่บอกเนาะหมอพีเนาะ
ครับ ครับ
บามั่นต้องเดินไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณหมอพีขอบคุณพ่อเที่ยงนะคะที่ให้โอกาสช่อง
ครับ
Chatgen เนาะ
ครับ
มาถ่ายทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่
ครับ
ค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับผม